ครับเพื่อนช่างวิทย์เรื่องตาทุกคนนะครับ ซ่อมบอร์ดเครื่องปรินเตอร์ อาการตัวนี้ก็คือไฟไม่เข้าปลั๊กปุ๊บไฟไม่เข้า มีมดเข้า มดยังเหลืออยู่นี่ ยังมีร่องรอยมดอยู่นะเนี่ย ขอบคุณมากคุณมด ที่ช่วยให้ผมมีการมีการทำได้ทุกวันนี้ก็เพราะคุณมดนี่แหละ <laughs> ขอบคุณมาก ทีนี้มองด้วยสายตามีสีบวม สีบวมด้วย ลำดับนี้ โอ้โห อย่าเพิ่งไปเสียบปลั๊กเข้านะ เพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปเสียบปลั๊กนะครับ เพราะว่าการเสียบปลั๊กเนี่ยมันเป็นอะไรที่เสี่ยงต่อการควันมาก มาดูหน่อย เกิดอะไรขึ้นบ้าง มิเตอร์เข็ม มิเตอร์ดิจิตอล อะไรก็แล้วแต่จะว่าไป ดูไหน ดูฟิวส์ก่อน เผื่อฟิวส์เขาช็อต ดู MOSFET ด้วย เออ ฟิวส์อยู่ไหนวะ หาหาหา ไม่เจอ ไม่เห็นฟิวส์เลย ทีนี้ดู MOSFET ก่อน MOSFET อาจจะพังไปแล้วก็เป็นได้ ตั้งมิเตอร์แบบนี้ เอาให้แน่ใจก่อนว่าก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ไม่มีการเสียบปลั๊กมาแล้วก็ไม่มีไฟค้างที่สี่นะครับ สี่ตัวที่บวมนี่นะครับจะวัดไฟนะครับว่ามีไฟค้างหรือไม่อย่างไรนะครับ เพื่อนๆครับดำเนินการวัดผลปรากฏว่าไม่มีครับ บางครั้งบางทีลูกค้าเสียบปลั๊กแล้วมันมีไฟติดมาอ่า อย่างนี้ถ่ายภาพจะสวยขึ้น ดู MOSFET MOSFET พังหรือไม่อย่างไรนี่ MOSFET คือตัวนี้นะ อ่า MOSFET อยู่ตัวนี้วัด drain กับ source นะครับ drain กับ source อยู่ริมนี้นะ ถ้าเป็นด้านล่างก็จะเป็นริมนี้นะ drain กับ source ช็อตไหมนะครับ ถ้าช็อตก็แย่ ถ้าไม่ช็อตก็ดี ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ ขึ้นข้างไม่ขึ้นข้าง โอ้แจ๋วเลยเว้ย ทีนี้ไปดูอะไรต่อ ไปดูในส่วนของเจ้าตัวต้านทานตัวนี้ ตัวต้านทานตัวนี้คือตัวจำกัดกระแสทางด้านขาซอสขาดไหม ดูหน่อยเพื่อน ดูหน่อยเพื่อน ไม่ขาด เอ้ยดีเว้ยเฮ้ยเอ้ยไม่ขาดดีเว้ยเฮ้ยพอเป็นไปได้ละอ่ะทีนี้มันจะมีฟิวส์ ฟิวส์มันอยู่ตรงไหนวะอ่านั่นไงฟิวส์มันอยู่ข้างในนู่นเฮ้ยมันก็ทำฟิวส์ให้มันอยู่ข้างในเกินไปวะเนี่ยฮะดูดิครับ ดูดิ ฟิวส์มันอยู่ข้างในนู่นข้างในนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าจะวัดดูฟิวส์ก็วัดจากด้านล่างได้นะครับเพื่อนดูดิ ฟิวส์อยู่ข้างในนี่นะนะครับ เดี๋ยววัดดูฟิวส์กันนะครับ ทีนี้วัดดูฟิวส์นะครับเพื่อนๆ จากขาฟิวส์อ่ะ จากจุดนี้มานี่นะครับ ดูฟิวส์ก่อน ฟิวส์ขาดไหมนะครับ ฟิวส์ขาดนะครับ ฟิวส์ขาดอยู่ครับเพื่อน เดี๋ยวทีนี้ทำการเปลี่ยนฟิวส์นะครับ โอ้ฟิวฟิวใส่ไว้แบบนี้ นี่เนาะ โอ้ <laughs> ฟิวก็ใส่ยากอยู่นะแบบนี้นะครับ นี่เนาะ นะครับนี่นี่คือนี่คือฟิวนะครับเพื่อน นะครับเนี่ย ใส่ไว้ข้างในมันมันเปลี่ยนยากอยู่นะ นั่นน่ะ โอ้โหนะครับ ถ้าเกิดว่าจะถอดออกมาทำให้เปลี่ยนง่ายนี่มันต้องถอดพวกนี้พวกนี้โอ้โหลำบากนะครับเดี๋ยวเอาฟิวมาแล้วก็เอาปากคีบนี่แหละครับค่อยๆแหย่ยัดเข้าไปแล้วก็ทำการเอาลง เนี่ยนะ นี่เนาะแบบนี้เนาะ โอ้นะครับดูดิ โอ้โห โอ้ยลำบากอยู่นะครับ เพื่อนครับผมดำเนินการแบบนี้นะเพื่อนในกรณีที่ใส่ฟิวเข้าไปนะครับผมเอาปากคีบนี่ค่อยๆแหย่เข้าไปนะครับแล้วก็วางฟิวลงมานะ วางฟิวลงมาแล้วผมก็จะเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห นะครับ มันอยู่ยากอยู่นะครับถ้าไม่สังเกตนี่ไม่เห็นฟิวเลยนะครับทีนี้เสียบปลั๊กลองไหมยังนะครับในกรณีที่ MOSFET ไม่เสีย R ตัวนี้ก็ไม่ได้ขาดถือว่ามันไม่ได้ช็อตในส่วนนี้มันเป็นฟิวขาดเพราะมดเข้าก็อาจจะเป็นไปได้แต่ในส่วนนี้นะครับเพื่อนครับ ดำเนินการในส่วนของ C ตัวนี้ก่อนนะ C บวมแบบนี้ลองเครื่องไม่ได้นะครับเดี๋ยวเกิดความผิดพลาดมาไฟไม่เรียบ MOSFET อาจจะช็อตได้เดี๋ยวหา C ตัวนี้มาเปลี่ยนก่อนนะครับ ถอดออกมาแล้วครับเพื่อนดูดิ สามสิบเก้าไมโครฟารัดสี่ร้อยโวลต์นะครับสามสิบเก้าไมโครฟารัดสี่ร้อยโวลต์ แน่นอนอยู่แล้วครับหายากแน่ๆแหละตัวนี้ อ่าพอดี ตัวนี้นะครับ อืมเป็นบอร์ดของคอมพิวเตอร์พอดีมีลูกค้าท่านนี้แหละเอาบอร์ดคอมพิวเตอร์มาให้ผมซ่อมแล้วก็เอาอะไหล่มาทิ้งไว้นี่ด้วยเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเหมือนกันไหม นี่ไงบอร์ดนี้เลย ลูกค้ามาทิ้งไว้เนี่ย ให้ถอดใส่กันตั้งแต่คราวก่อนเนี่ยใกล้เคียงกันนะสีเนี่ย เอาออกมาดูนะครับ เพื่อนๆครับเป็นอะไรที่สุดยอดมากสีตัวนี้ไม่บวมนะครับ หกสิบแปดไมโครฟารัดครับเพื่อน โอ้โห เห็นไหม สี่ร้อยโวลต์นะครับตัวนี้เท่าไหร่ครับ ตัวนี้สามสิบเก้าไมโครฟารัดครับเพื่อนโอ้โห เกือบจะสองเท่าตัวเลยเนี่ย แล้วถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นยังไงครับ ในวงจรภาคจ่ายไฟ สวิตชิ่ง power supply สี่ตัวนี้ฟิลเตอร์ไฟสามร้อย แน่นอนอยู่แล้วครับใส่ได้นะครับ นี่มีแต่จะยัดใส่ยัดใส่มาดูหน่อย เป็นยังไงบ้าง มิเตอร์ตัวนี้วัด C ได้ ได้มาจากพระอาจารย์พนมไพรนะครับ เพิ่นอยู่พนมไพรส่งมาให้ช่างวิทย์ใช้งาน ตั้งที่สองร้อยไมโครฟารัดนะฮะเพื่อที่จะวัดในส่วนของ C นะครับ ว่า C มันจะเป็นยังไงสามสิบเก้าไมโครฟารัดนะครับวัดเห็น วัดเห็น สามจุดหก ไมโครฟารัด สามจุดห้า ไมโครฟารัด วัดเห็น สามจุดห้า ไมโครฟารัด จาก สามสิบเก้า เหลือ สามจุดห้า ตัวนี้เสื่อมมากนะครับ ตัวนี้นะครับหกสิบแปดไมโครฟารัดสี่ร้อยโวลต์เห็นเท่าไหร่ครับ เห็นหกสิบสี่ไมโครฟารัด ลดลงอยู่ครับแต่พอไปได้แน่ๆหกสิบสี่ไมโครฟารัดนะครับ ไปได้ไหมไปได้ครับไปได้อีกนานไหมเป็นปี ถัดไปใส่เข้าไปครับตัวเดิมเสื่อมแล้วนะครับ ถ้าผมเสียบปลั๊กไฟเข้าไปมีโอกาสนะฮะที่จะ MOSFET พังนะครับเพราะว่ามันจะเป็นไฟไม่เรียบฉะนั้นแล้วนะครับพิจารณาถ้าเกิดว่า C บวมแบบนี้วัดค่าไมโครดูด้วย ถ้าเกิดว่ามันตกลงแบบนี้หา C มาเปลี่ยน C ตำแหน่งนี้ความสูงประมาณนี้ใส่ร้อยไมโครยังได้เลยสี่ร้อยห้าสิบโวลต์อย่างเนี้ยยิ่งดีแจ๋วไปเลย แต่อย่างนี้ก็พอฮะหกสิบแปดไมโครฟารัดสี่ร้อยโวลต์ถอดจากบอร์ด เพื่อนครับการที่เพื่อนๆซ่อมนะแล้วก็มาเห็นในลักษณะของ C แบบนี้บวมแบบนี้นะวัดค่าไมโครดูก่อนครับเพื่อนตัวนี้ค่าไมโครลดลงเหลือ สามจุดห้า ไมโครฟารัด ตัวนี้เหลือ หกสิบสี่ ไมโครฟารัดเป็นไปได้แน่นอนครับเพื่อนจัดไปแล้วก็ในส่วนของ C ตัวนี้นะครับท่านเพื่อนจะใส่ค่าไมโครสูงขึ้นเพื่อนดู ไดโอดด้วยไดโอดตัวโตครับไม่มีปัญหาแน่ๆนะครับ แล้วก็ในกรณีที่หาซื้อสามสิบเก้าไมโครฟารัดไม่ได้หรือไม่มีแล้วไปเห็นร้อยไมโครฟารัดร้อยไมโครฟารัดก็ใส่ได้ ร้อยห้าสิบไมโครฟารัด สี่ร้อยห้าสิบโวลต์ก็ใส่ได้แต่มันตัวมันจะโตขึ้นมันจะปิดฝาไม่ได้อะไรอย่างนี้นะนะครับจัดไปนะเพื่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ C ตัวนี้ได้มาจากบอร์ดเก่านะครับบอร์ดเก่าที่ คุณลูกค้าเอามาซึ่งเป็นเจ้าเดียวกันนะครับจัดไปนะครับ ทีนี้ผมช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ดำเนินการนะครับใส่ C เข้าไปนะครับเพื่อนๆนะนะครับใส่ C เข้าไปอย่าลืมให้ถูกขั้วด้วยนะครับถ้าไม่ถูกขั้วจะมีปัญหานะครับใส่เข้าไปแล้วถ้าผิดขั้วนะครับ C อ้วน C แตกฟิวขาด ไดโอดพังนะครับมันจะส่งผลแบบนั้นด้วยนะครับในกรณีที่ว่าเราใส่ C filter ผิดขั้วผิดข้างกับขั้วสลับขั้วมานะครับฉะนั้นแล้วนะครับดูดีๆนะครับเวลาใส่ C นะฮะเวลาถอดออกดูดีๆเวลาใส่เข้าไปดูดีๆด้วยนะครับเพื่อนๆ ดำเนินการเอาปลั๊กไฟมาแล้วทำการเสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วต่อมานะครับเราจะต้องไปวัดไฟทางไฟออกมันจะเป็นยังไงบ้างทางไฟออกอยู่ที่ C filter แบบนี้นะฮะ ดูขั้วดูอะไรให้เรียบร้อยด้วยนะครับดูนะฮะดู C เท่าไหร่ครับดูค่าทนแรงดันของ C นะครับตัวนี้สามสิบห้าโวลต์นะครับนั่นก็หมายความว่าเอาพุทไม่เกินสามสิบห้าโวลต์ส่วนมากจะอยู่ที่ยี่สิบสี่โวลต์นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวมาลองดูกันครับ ทีนี้ก็ทำการวัดไฟทางด้านไฟออกนะครับเห็นแล้วนะครับว่า C สามสิบห้า โวลต์นะครับ แรงดันจะต้องอยู่ต่ำกว่า สามสิบห้า โวลต์แน่ๆ ถ้ามากกว่า สามสิบห้า โวลต์นั้นก็คงไม่ใช่ เพราะว่า C เขาเผื่อไว้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่านะครับ มิเตอร์ มิเตอร์เอามาอย่างนี้ อ่า เอามาอย่างนี้นะครับ เตรียมตัวไว้แบบนี้นะครับ จิ้มไว้นะครับ ไม่ใช่ว่าเสียบแล้วค่อยมาวัดไฟนะครับ จิ้มไว้อย่างนี้ก่อนแล้วเสียบปลั๊กครับ ดูครับ ไฟได้เท่าไหร่ครับ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ เห็นไหม บางครั้งบางทีไฟมันเกินไงฮะ บางครั้งบางทีไฟมันเกิน พอไฟเกินแล้วปุ๊บ C แตก C ระเบิดนะครับ มันก็เป็นนะครับแบบนั้นด้วยนะฮะ เพื่อนๆดูด้วยนะครับ เวลาจะวัดไฟ เพื่อนๆเอามิเตอร์มาจิ้มเข้าไว้ อ่า แล้วก็ทำการวัดนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ แบบเพื่อนๆดำเนินการนะครับ ในส่วนของการไปเสียบปลั๊กแล้วค่อยมาวัดไฟ ถ้าไฟมันเกิน สวิตชิ่งทำงานผิดพลาดและ C มันจะแตกนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่างานได้แล้วนะครับ มีไฟออกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ หลักใหญ่ใจความที่ฟิวขาดน่าจะมาจากในส่วนของ C บวมนะครับ จะเรื่องทาดำเนินการซ่อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลักการซ่อมก็อยู่ประมาณนี้ วิธีการก็อยู่ประมาณนี้นะฮะเพื่อนนะ เพื่อนๆลองมาใช้ดูนั้นเพื่อนจะวิเรื่องทานเล่าสู่ฟัง แล้วก็จะเล่าไปเรื่อยๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาจากไปแล้วก็พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะ สวัสดีครับ
Ya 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 ya.